เราจะนั่งทำไมอ่ะ
ยืนมาไม่เมื่อยเหรอ
โอ้โห
อย่าบอกนะว่าเต้นตะกี้ไม่เหนื่อย
โอ้โหทุกคนซะก่อน ประมาณ20 โล
ไม่มี
ไม่มี อะไรนะครับ จะให้ถอด โอ้โหโอ้โหมากันใหญ่เลย
ข้างหลังนะเอะอะถอดถอดเลยถอดเลยถอดเลย
ใช่ไหม โอ้โหกางเกงก็นะ
ลื่นล้มแถวไหนมาครับ
<laughs> อะไรนะครับ
ลื่นล้มแถวไหนมาครับ
อ๋อผมไม่กัดกับหมาข้างนอกนะ อะไรนะครับ ถอดอะไรนะฮะ ถอดกางเกง ไม่ได้ครับยังไม่มีชอชิงนะฮะ
สนุกไหมครับ
สนุกมากไหม เสียงเบาจังเลยสนุกหรือเปล่า
เดี๋ยว ถามอีกคำถามหนึ่งครีบปลาไหมครับ
ขอ มีคนบางคนไม่รู้จักครีบปลานะครับผมจะแปลให้ก็ได้ว่าฟินไหม ฟินหรือเปล่า ยังไงวะ
ฟินาเล่ เต๋า
<laughs> ด้านข้างเพิ่งเหงาเลยครับผมนะฮะ
อย่าเพิ่งเหงานะ
เดี๋ยวผมจะไปหานะครับใจเย็นนะฮะ มาพูดกันดีกว่าว่า
ผมถามคำถามหนึ่ง
ถามอะไรครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งถาม ผมดีใจมากเลยที่มีคอนเสิร์ตในวันนี้
ผมก็เหมือนกัน
และผมก็ภูมิใจมากๆที่อยู่ใน AF8
ผมก็ภูมิใจเหมือนกัน
ทั้ง 24 คนนะก็คือแบบ ก็มีมิตรภาพที่ดีให้กันนะครับผมแล้วก็ผมสองคนโชคดีที่ ได้มีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นซึ่งหลายๆคน อาจจะได้มาแจมบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็อยากพูดถึงพวกเขาทุกคนนะครับว่า ตั้งแต่ออกจากบ้านมาเนี่ยก็คิดถึงพวกเขาทุกๆคนนะแต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ แต่เราสองคนจะได้เจอกันบ่อยเพราะว่าแฟนคลับน่ารักนะ ผมก็ดีใจมากครับที่มีแฟนคลับน่ารักน่ารักอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็เป็นกำลังใจมาให้พวกเราตลอด1 ปีที่ผ่านมา
ใช่
ก็
เยี่ยม
ผมขอบคุณกระชามากครับที่ช่วยผมพูดได้เยอะเลย
สุดยอดครับ
นะฮะ เขาเข้าบ้านมาไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เงียบก็เงียบอย่างนั้นป่วยก็ป่วยอย่างนั้นฮะ วิ่งสะดุดเดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ดูที่เขาสะดุดเวทีที่เขาลงอัพรูปลงอินสตาแกรมเนี่ย ถ้าใครโมโหนี่มาทำร้ายตรงนี้เลยนะ ผมโดดข้ามไปแล้วคนหนึ่งไอ้นี่จะโดดตาม ไม่พ้นชนนี่ แล้วมาทำท่าเจ็บโอ้เจ็บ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 ติดพลาสเตอร์แค่นี้ แบบอะไรเนี่ยอย่ามองว่าเขาอ่อนแอนะครับจริงๆเขาร้ายกาจมาก ทำตัวอ่อนแอนี่ ร้ายกาจจริงๆ
ยังไงผมไร้กาจยังไงอ่ะเอามาให้หมดในจะแฉแล้ว เอามาให้หมด
<laughs> ก็บอกแล้วไงว่ามาล้วงความลับไง ในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะ
อ่ะ อ่ะ
เรายังไม่ได้เผากันเลยเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ย
ก็ผมให้คุณเผาก่อนเลย
จะบอกว่าคนนี้เนี่ยตั้งแต่เข้าบ้านมารู้หมดทุกอย่างว่าทุกคู่เป็นยังไง คู่ไหนจริงไม่จริงคู่ไหนใช่ไม่ใช่รู้หมด ครูกองที่ว่าแน่ๆเนี่ยก็เสียท่าคชานะครับ ครูกองไปละไป
อ๋อตกใจ
หายไปละเขาเขิน ไป <laughs> ก็
ก็
เดี๋ยว
เผาผมสนุกสนานเรียบร้อย
จะมีอีกเดี๋ยวผมนึกก่อน แต่คุณมีอะไรจะเผาผมไหม
ผมไม่เผาแล้วครับคุณเพื่อนผมผมไม่เผาเพื่อน
อันน่ นี่แหละครับความร้ายกาจของเพื่อนผม ตอน VTR บอกจะเผาผมพอมาถึงจริงไม่เผาเป็นพระเอกซะงั้น ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน <laughs> อะไรนะครับ อะไรนะ
ให้เผาอะไรนะเผา อะไรนะ ขอบคุณครับ
ไอ้ท่าพวกนี้มัน basic
ไหนโชว์ท่า advance
advance ใช่ไหม
คิดไม่ทันซะสิ <laughs> บอกเขาหน่อยน่ารัก เดี๋ยว ผมไม่ห้ามหรอกแต่ผมขอลองทำมั่ง
โอเคครับนี่คือเอาให้โอกาสถ่ายรูปนะฮะนานๆจะได้เห็นผมทำแบบนี้นะฮะ จะทำจริงไหมฮะ สองท่าก็อยู่แล้ว ผมปล่อยเขาไปความน่ารักความน่ารัก ปล่อยเขาไป เฮ้ยผมมีเรื่องจะเผาเลยลูกสดๆร้อนๆผมนึกออกแล้ววันนี้ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตเขาถ่ายรูปลงอินสตาแกรม
อีกแล้วเหรอวะ ครับ ใช่
แล้วก็บอกเฮ้ยทำไมไอ้เต๋ามันเวลาอัพรูปลงเนี่ยมีแต่คนชมมันว่าหล่อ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 เวลากระชาลงทำไมไม่มีมั่งวะ ทำไมคชาลงแล้วแบบน่ารัก สวยโอ้ คชาบอกคชาน้อยใจคชาอยากได้คำว่าอะไรนะครับอยากได้นะฮะโอ้ อะไรนะ ตอบไปสิ
หล่อ
หล่อ แบบหงุดหงิดโวยวายแบบเฮ้ยทำไมเวลาไอ้เต่าลงทำไมมีคนพิมพ์แบบนี้ พ่อไม่ผมอะไรเนี่ยแต่เขาก็ชอบของเขานะฮะแฟนคลับเขาน่ารักนะ ขนาดเมื่อกี้บอกให้เป็นนี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า
เอา
โอ้โห อันนี้คือการแสดงนะครับการแสดงนะฮะก็อยากให้รู้ว่าเป็นการแสดงในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะ เราสองคนนี่ มันร้ายกาจไหมเห็นไหม มันร้ายกาจกว่าที่พวกคุณเห็นนั่น
ผมบอกจะน่ารัก
เนอเขาอาจจะน่ารักนิสัยดีแล้วก็เป็นผู้ชายนี่แหละเป็นแมนไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
ไปพอแล้วพอหอมปากหอมคอ
ก็สนุกกันไหมครับวันนี้ ก็ถึงเพลงสุดท้ายแล้ว
มันเป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราสองคนตั้งตารอมากๆเลยนะครับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้
ใช่เรารู้สึกดีใจมาก
พอครั้งแรกที่ได้รู้ว่าแบบเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในวันนี้เราแบบ เรารู้สึกตื่นเต้นเรารู้สึกแบบ จะเอาเพลงอะไรดีวะต้องร้องเพลงอะไรดีวะต้องเลือกเพลงอะไรดีวะต้องเต้นเพลงอะไรดีวะแบบมันร้อยให้ถึงวันนี้เร็วๆครับ แล้วผมเชื่อนะ ว่า ผมเชื่อนะครับว่ามันเป็นโชคชะตาที่กำหนดมาแล้วว่าให้พวกคุณ กับพวกเราสองคน มาเจอกัน